กลับมาอีกครั้งกับโครงการที่หลาย ๆ คนรอคอย พูดเหมือนปีที่แล้วเลย แต่ว่าปีนี้หลายคนรอคอยจริง ๆ ก็คือโครงการ sopa นะคะ รอบนี้เราจัดกันทั้งหมดจุใจอัดแน่นแบบ สิบสี่ วัน ไปดูกันว่าในครั้งนี้เรามีกิจกรรมแล้วก็ทำอะไรให้กับน้อง ๆ ที่เข้าร่วมโครงการของเราบ้าง Let's go!
안녕하세요 여러분 สวัสดีค่ะทุกคนค่ะมาอยู่กับเบสในช่องของ bestie Story นะคะ โอเค วันนี้เราอยู่ในบรรยากาศที่ดูคุ้นเคยสนามบินนะคะอย่างที่ทุกคนเห็นในชื่อคลิปเลยคือเบสทำโครงการอีกแล้วนะคะ หลังจากที่ไม่ได้ทำโครงการมา ถ้าเกิดของ sopa K-pop Camp in Korea เนี่ย ปีล่าสุดที่ทำรู้สึกเป็นสองปี สองพันสิบแปด สองพันสิบเก้า อย่างนี้เลยที่ได้ไปเรียนที่โรงเรียนไปอะไรอย่างนี้นะคะ แต่ว่าได้กลับมาอีกครั้งก็คือในปีนี้ปี สองพันยี่สิบสี่ ก็เป็นการจัดทริปที่พาน้องๆ เด็กไทยของเรานะรอบนี้ทั้งหมด สิบสอง คนด้วยกันมาที่เกาหลีแล้วก็มา train ร้องเต้นทำกิจกรรมต่างๆ ท่องเที่ยวในเกาหลีด้วยแล้วก็จะมีเรื่องของการออดิชั่นออดิชั่นอะไรให้กับน้องๆด้วย เรามาแนะนำผู้ใหญ่ในโครงการของเราในวันนี้กันดีกว่านะคะ สวัสดีค่ะ
ใครเขียนนะแม่ปุ๊ก แก พี่ปุ๊กก็ไม่ได้เนาะ
เขาเรียกว่าเป็นผู้ใหญ่อาวุโสไง วันนี้เป็น day one นะคะ วันแรกเดี๋ยวเราไปดูกันว่าบรรยากาศโดยรวมของโครงการของเราในครั้งนี้จะเป็นยังไงค่ะ
โครงการของเราจัดขึ้นตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด แล้วก็ทำกันมาอย่างต่อเนื่องนะคะ ในครั้งนี้ก็ได้รับการสนับสนุนที่ดีจากทางโรงเรียน School of Performing Arts Seoul อีกแล้ว ครั้งนี้เราแบบกินหรูอยู่สบายเหมือนเดิม เดี๋ยวไปดูบรรยากาศกันค่ะ หลังจากที่เราถึงเกาหลีแล้ว เช็คอินโรงแรม และไปดูสถานที่พักของน้องๆกันค่ะ
น้องๆที่มาจากโครงการของเราปกติเราก็จะจัดห้องพักอะไรเงี้ยให้เป็นแบบว่า full facility อยู่แล้ว ฉะนั้นก็คืออยู่กินหรูอย่างสบายอาหารครบสามมื้อ ปังๆ โอเคทุกคนวันนี้ก็เป็นวันที่ออเดิร์ฟออเดิร์ฟเดี๋ยวเราค่อยไปดูschedule ของวันพรุ่งนี้ที่จะเป็นวันที่เราได้ไปที่โรงเรียน sopa กันนะคะ ว่าบรรยากาศโดยรวมการต้อนรับจากทางโรงเรียนจะเป็นยังไงเผื่อถ้าเกิดว่าใครที่สนใจโครงการ sopa มากๆ แต่พลาดโอกาสในครั้งนี้ไป รอบหน้าถ้าสมมติมีจัดอีก ก็อยากให้รู้ว่าบรรยากาศมันจะเป็นประมาณนี้เลย เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ หลังจากที่เราเช็คอินอะไรโรงแรมเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ถึงเวลาที่พาน้องๆ กินข้าวเย็นของวันแรกนะคะ เราก็มาอยู่กันที่ย่านมยองดงค่ะ ย่านนี้ก็เป็นย่านแหล่งท่องเที่ยว เป็นแลนด์มาร์คทั่วไปที่มีของขายเยอะมาก มีสตรีทฟู้ดมยองดงหลังจากที่โควิดนะคะ ก็กลับมาคึกคักเหมือนเดิม ของขายกันฉ่ำๆเหมือนเดิม ร้านแรกนะคะที่จะพาน้องกินของมื้อเย็นนี้ก็จะเป็นฮ่องกงพันจอมนะจ๊ะ อันนี้ก็จะเป็นจาจังมยอนใด ๆ เอ่ย สวัสดี staff ของเราอีกหนึ่งท่านนะคะ
สวัสดีค่ะ <laughs> สวัสดีค่ะ ชื่อจุ๊บเจนนะคะ มาเป็น staff ให้แคมป์นี้นะคะ
หลังจากจบโควิด บรรยากาศภายในประเทศเกาหลีก็กลับมาคลึกครื้นกันเหมือนเดิมนะคะ และนี่คือภาพบรรยากาศโดยรวมของสถานที่ท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียงมากๆในกรุงโซล มยองดงค่ะ เช้าวันที่ สอง ตอนนี้เราจะได้มาเรียนกันที่โรงเรียน School of Performing Arts Seoul หรือว่า sopa แล้ว ไปดูการต้อนรับน่ารักน่ารักจากทางโรงเรียนกันดีกว่า
และนี่ก็คือ day one ของเราที่ School of Performing Arts Seoul หรือว่า sopa อีกแล้วนะคะทุกคน เสียงแจ๋วแหววอยู่คนเดียว ตอนนี้นักเรียนของเราทุกคนก็คืออยู่ด้านหลังแล้วเรียบร้อยนะคะกำลังให้น้องแบบว่าตั้งธงตั้งแถวแล้วก็ถ่ายรูปหน้าโรงเรียน แล้วก็โปรแกรมวันนี้จะพาน้องๆเนี่ยเดินทัวร์ที่โรงเรียนกันแล้วก็เดี๋ยวเข้าคลาสเรียนกันนะคะ ซึ่งเราก็จะได้ใช้สถานที่ของโรงเรียนจริง ๆ ใช้ชีวิตร่วมกับนักเรียน sopa ด้วยกันจริง ๆนะคะ เดี๋ยวไปดูกันว่าบรรยากาศโดยรวมของแคมป์วันแรกของเราในวันนี้จะเป็นยังไง ไปดูกันเลย
พอมาถึงแล้ววันแรกน้องๆ ก็จะได้ทัวร์โรงเรียนก่อนค่ะ ว่า Facility ของในโรงเรียนเนี่ยมีอะไรบ้าง ห้องถูกแบ่งเป็นยังไง เอกไหนเรียนตึกไหนอะไรยังไง เขาก็จะพาเราทัวร์ทั่วทั้งโรงเรียนเลยค่ะ เดี๋ยวเราลองไปดูคลาสเรียนจริงๆของเด็ก sopa กันว่าเขาใช้ชีวิตเรียนหนังสือกันยังไงบ้าง
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
안녕하세요. 여기는 서울공연예술고등학교입니다. 이천이십사 년 sopa K-팝 캠프에 오신 여러분들을 환영합니다. 연극영화, 실용음악, 실용무용과 학생들이 작은 퍼포먼스 공연을 준비했습니다. 여러분들에게 오늘 이 시간이 뜻깊고 행복한 시간이 되기를 기도합니다.
วันนี้ทางโรงเรียนนะคะ ก็มีการแสดงจากนักเรียนหลาย ๆ เอกเลยไม่ว่าจะเป็นเอกร้องเอกเต้นหรืออะไรเงี้ยมาทำการแสดงให้กับน้องๆทุกๆคนหวังว่าจะเป็นช่วงเวลาที่น้องๆประทับใจค่ะ
이 작은 공연으로 저희 학교를 다 설명할 수는 없지만 저희에게 자랑스러운 이 학생들의 공연이 여러분들에게 즐거운 시간이 되기를 믿- 믿으니까 크게 와 하면서 호응 부탁합니다. 감사합니다.
ถ้าจะให้อธิบายทุกอย่างเกี่ยวกับโรงเรียนเวลาเราก็คงจะไม่พอ ก็วันนี้เขาจะมาแนะนำนักเรียนที่เป็นเหมือนหนึ่งความภูมิใจของทางโรงเรียน มาแสดงให้กับน้องๆเห็นแล้วกันว่าเนี่ยแหละคือสิ่งที่โรงเรียนเนี่ยผลิตขึ้นมาก็หวังว่าจะได้รับแรงสนับสนุน support วู้ให้เขาด้วยนะคะ
Angel, take your wings and fly, watching over me. See me through my night time.
เป็นวันแรกที่บรรยากาศชิลแล้วก็สนุกมากๆ วันนี้น้องๆ จะได้รู้จักกับเพื่อนๆ ใน sopa ด้วย โดยที่ทางโรงเรียนเนี่ยจับ matching partner มาให้กับพวกเราค่ะ
สุดยอดเขาเตรียมไว้ให้เราดีมากเลยนะ
จริง ถ้าเกิดได้มาแคมป์กับเราก็จะเป็นอย่างนี้แหละเราจะไม่ได้มีแค่คลาสที่ให้น้อง
ใช่
train อย่างเดียว แต่ว่าการได้เพื่อนเกาหลีก็เป็นอีกหนึ่งอย่างที่เบนรู้สึกว่ามันสำคัญมากๆสำหรับคนที่มีความชื่นชอบเกี่ยวกับเกาหลีอยู่แล้ว เมื่อ สิบ ปีที่แล้วค่ะเบนมาแคมป์แบบนี้แหละ แล้วเบนก็keep contact กับเพื่อนไว้ทำให้ทุกวันนี้มันเกิดสิ่งนี้ให้กับน้องๆขึ้นได้ มันก็คือเรื่องของ connection ด้วย แล้วก็เราต้องคว้ามันด้วย คว้าได้ปุ๊บเนี่ยมันก็ทำให้เราแบบสามารถที่จะพัฒนาแล้วก็ทำอะไรหลายๆอย่างต่อไปได้ในอนาคตเหมือนที่เบนทำให้กับทุกคนในวันนี้
ลืมอัดอ่ะ
จริงปะเนี่ย
ไม่จริง
แจกคนละหนึ่งลูก
그다음에 어, 아이돌이 어떻게
เดี๋ยวจะมีการแลกเปลี่ยนระหว่างคุณครูกับนักเรียน หก ข้อนี้ที่เราจะได้ทำกันในครั้งนี้นะคะ เป็นคุณครูที่สอนด้านแบบว่าฮิปฮอป girl ฮิปฮอปแต่ผู้ชายก็เต้นได้เต้นก็จะคล้ายๆกัน
Three, four, five, six, seven, kick, eight, go!
Crucify me sins, a man I got a man king. The place we got judge a man king. Or you figure slaughter another man king. Just another stone if you want me to sing.
โอเค วอร์มหน้า วอร์มปากลิ้น
해줬다가 반대로도 돌려주고
แล้วก็กลับอีกด้านหนึ่งด้วย
A A E
แล้วก็เวลาจะทำ exercise เนี้ยมันจะต้องทำให้กล้ามเนื้อหน้าทุกอย่างมันผ่อนคลายก่อนถึงจะสามารถทำได้นะคะ
이 상태에서 앞에 꽃이 있다고 생각하고 이 꽃향기를 깊게 한번 들여 마셔볼게요.
ให้ลองจินตนาการว่ามันจะมีดอกไม้อยู่ตรงข้างหน้านะคะ แล้วเราพยายามที่จะสูดดมดอกไม้นั้นนะอืม
들이마십니다.
ลองนะคะหายใจเข้า
자, 거울로 자기 자신을 보면서 우리가 숨을 들이마시면 폐에 공기가 차잖아요.
เอาฮึบใหม่แล้วเอาออกมาใหม่นะคะดูรอบๆห้องนะคะ
좀 더 세게, 좀 더 세게.
พอแรงๆกว่านี้ลูกแรงกว่านี้ รู้สึกไหมเสียงมันจะมีความแบบทุกครั้งที่มันจะมีอะไรเข้ามาหาเรามันจะมีความแน่นขึ้น
우리 봐, 저 봐봐. New X S X S. 기준 아시니까. New X S X S.
I know
I got nothing left. I love you desert sea. More than the air I breathe. Shut your mouth, baby, stand and deliver. Holy and to make me a sinner. Like a river, like a river. Shut your mouth and run me like a river. We couldn't not it all. Rolling in the deep. You and my heart inside of your head, and she played it to the beat.
이 호흡을 버리면 안 돼.
เวลาที่ว่าไอ้พวกขึ้นเสียงสูงพวกเนี้ยอย่าปล่อย ไม่งั้นมันจะเป็นเหมือนเสียงมันแน่นแน่นแน่นมาแล้วก็แหกไปอย่างนี้อือฮึ
หลังจากจบเรียนคลาสร้องเรามาแวะกินข้าวกันที่โรงอาหารของโรงเรียนนะคะ ซึ่งได้ต่อแถวกับนักเรียน sopa จริงๆ ได้กินอาหารร่วมกันจริงๆ ไปดูบรรยากาศกันค่ะ
One and two and three and four and five, six and seven, eight and down, bend your knees.
Up, up, and up, up. Roll across and.
ต่อไปเราจะพาทุกคนไปดูอีกหนึ่งคลาสที่เกิดขึ้นในโครงการของเราในครั้งนี้นะคะ ก็คือการเรียนภาษาเกาหลีแบบเพื่อการออดิชั่น ตอนนี้เราก็ได้มาใช้สถานที่จริงของเด็กๆ sopa นะคะ ตอนนี้อยู่ที่ห้องเด็กม สี่ทับหนึ่งที่สามารถใช้ห้องเรียนจริง ๆ ของนักเรียน sopa ได้ก็เพราะว่าวันนี้เป็นวันหยุดนะคะแต่เลิกนะคะ ไม่มีนักเรียนจริง ๆ มาฉะนั้นเนี่ยก็เลยสามารถมายืมสถานที่ได้ แต่ปกติห้องนี้ก็จะเป็นห้องสำหรับนักเรียน sopa เท่านั้นเลยนะ เดี๋ยวไปดูกันค่ะ
เห็นคลาสเรียนร้องเรียนเต้นกันแล้วเราวาร์ปกันมาที่คลาสเรียนภาษาเกาหลีเพื่อการออดิชั่นกันดีกว่า คลาสนี้นะคะ จุดประสงค์ก็เพื่อที่ว่าอยากให้น้องได้รู้วิธีการใช้ภาษาเกาหลี เพื่อที่จะเอาไปออดิชั่นต่อหน้าคณะกรรมการอย่างถูกต้องค่ะ
The official way is 죄송합니다. 여러분, do you guys know 안녕하십니까? 진서 오빠 내 거야. 아! 죄송합니다. 어. 미안해.
ช่วงที่เราจัดโครงการเป็นช่วงหน้าสปริงพอดี ก็จะได้เห็นบรรยากาศรอบๆเมืองโซลอบอวลไปด้วยดอกไม้สีชมพู ซึ่งนั่นก็คือพอดกดค่ะ วันนี้ก็เลยจะพาน้องๆมากินข้าวริมแม่น้ำฮันชมบรรยากาศแบบชาวเกาหลีกันจริงๆ
พระอาทิตย์จะตกแล้ว รีบกินก่อนฟ้าดับ ฟ้าดับแล้ว ฟ้าดับ
ตอนนี้กำลังจะเข้าคลาสเต้นนะคะ พิเศษมากๆนะคะก็คือเด็ก sopa จำนวนหนึ่งนะคะเขาขอมาเข้าคลาสกับเราในวันนี้ด้วยจากที่ว่าคลาสเรียนของเขาเดิมเนี่ยอาจารย์อนุญาตให้มาจอยคลาสของน้องๆนะคะก็เดี๋ยวไปดูกันว่าคลาสเรียนเต้นจะเป็นยังไง มีเด็ก sopa มาจอยคลาสด้วย
And four and five. Five and six and seven and eight and one, two.
วันนี้เป็นอีกหนึ่งวันนะคะ ที่เราวาร์ปมาเป็นอีกหนึ่งกิจกรรม ที่เรามีจัดให้กับน้องๆในโครงการของเรานะคะ ก็คือการพาน้องๆมาที่สวนสนุกเอเวอร์แลนด์เป็นที่ที่มาแทบทุกปีนะคะ ไม่เอเวอร์แลนด์ก็ลอตเต้เวิลด์จะสลับสลับกันไป แต่ปีนี้ก็อยากพาน้องมาที่ที่มันใหญ่ๆเผื่อน้องจะได้แบบเล่นอะไรกันให้สนุกสนุกๆเพราะว่าที่ลอตเต้เวิลด์เนี่ยสนุกเหมือนกันแต่ว่ามันก็จะมีความแคบกว่าเล็กกว่า อันนี้มันก็จะเป็นสวนสนุกแบบจริงจังเนาะก็เดี๋ยวเราพาน้องๆเข้าไปข้างในแล้วก็ไปดูบรรยากาศวันชิลๆของน้องนะคะ ว่าโอเคน้องอยู่กันเป็นยังไงบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ
นี่คุณแม่เอาแพนด้ามาด้วย เอาออกมาด้วย
กิจกรรมของโครงการเรายังไม่หมดแค่นี้นะคะ เรายังมี part ของการแต่งหน้าทำผม แต่งตัวแล้วก็ถ่ายโปรไฟล์ให้กับน้องๆด้วย ตรงนี้เนี่ยน้องๆสามารถเอารูปกลับไปได้ แล้วก็เอาไปยื่นงานได้ในอนาคต ไม่ว่าจะเป็นการออดิชั่นหรือ casting ใด ๆ ค่ะ
오, 피치가 진짜 완전 good인데?
ใช้ลมบึ้มไปได้ลูกฟูบเบนไปได้เออ
그대라는 시간. Shut your mouth, baby, stand up.
빠따.
I'm super shy, super shy, but wait a minute while I make you mine, make you mine. 떨리는 지금 girl, you're on my mind all the time. I wanna
เย้
โอเคทุกคนตอนนี้ก็เป็นวันสุดท้ายที่จะอยู่ที่โรงเรียนแล้วนะคะ ทั้งหมดทั้งมวลภาพบรรยากาศตอนแรกทุกคนคงจะเห็นกันแล้วว่าน้องๆได้มา train แบบไหนกินอยู่กันแบบไหนทำอะไรกันยังไงบ้างนะคะ วันนี้ตอนนี้น้องกำลังเตรียม showcase ที่จะต้องโชว์ให้คุณครูผอเด็กในโรงเรียน sopa ดูนะคะ แล้วก็เป็นพิธีมอบใบประกาศนียบัตรของทางโครงการของเรา เดี๋ยวเราไปดูน้องๆกันว่าซ้อมเป็นยังไง แล้วก็ไปสัมภาษณ์ความรู้สึกน้องๆเล็กๆน้อยๆด้วยกับการเข้าร่วมโครงการของเราในครั้งนี้ร่วมกว่า สิบสี่ วันโดยประมาณโอเค ไปดูกันค่ะ พี่ถามนิดนึงบอกเป็นไงบ้างแบบว่าอยู่กันมาสิบกว่าวันแล้ววันนี้เป็นวันสุดท้ายแล้วใช่
รู้สึกไวมากก็คือยังจำได้ว่าแบบมาดูโชว์เปิดอยู่เลย
อืม
ตอนนี้ทำโชว์แล้ว
แล้วเป็นไง happy ไหมเป็นไงบ้างบรรยากาศเรียนพร้อมกี่เปอร์เซ็นต์แล้วคะ
สนุก ค่ะ เจ็ดสิบ
เออสี่สิบเปอร์เซ็นต์
สี่สิบเปอร์เซ็นต์เป็นไงวันนี้เต็มที่ไหมคิดว่าทำทำได้เต็มที่ไหม condition เป็นยังไงบ้าง
ดีค่ะ
สิบกว่าวันที่อยู่ด้วยกันมา happy ไหมคะเป็นยังไงบ้างคะ
happy ค่ะ สนุกมาก ได้ make friend กับเพื่อน แล้วก็ได้มี experience ที่ดีกับครูที่สอนเต้นแล้วก็ร้องเพลงแล้วได้เรียนของใหม่ๆ เยอะเลยค่ะ
รู้สึกไงบ้างการได้มาใช้ชีวิตแบบว่าประหนึ่งเหมือนเด็กใน sopa สิบกว่าวันนี้
ที่มาแรก ๆ ก็รู้สึกกลัวนิดนึง เห็นว่าทุกคนเขาเก่งกันมาก แต่พอได้เรียนที่นี่แล้วรู้สึกเหมือนทุกคน friendly แล้วก็ต้อนรับเราดีค่ะ
สู้ๆนะวันนี้ขอให้ทั้ง audition work ทุกอย่างดีผ่านไปด้วยดี แล้วก็รวมถึง showcase ในวันนี้ด้วยนะจ๊ะ
ขอบคุณค่ะ
มาแคมป์ sopa K-pop in Korea สองพันยี่สิบสี่ นี้มีความรู้สึกไงบ้าง
เพื่อนที่นี่คือดีมากค่ะ ถ้าเราไม่ได้อะไรพี่เขาก็จะช่วยเหลือ พี่ๆในโครงการให้คำแนะนำดีมากค่ะ ส่วนตัวเป็นคนถามเยอะมาก แล้วพี่เขาก็ตอบทุกคำถามเลยค่ะ
สมมติว่าแคมป์ครั้งหน้าอะไรเงี้ยหนูอยากจะกลับมาอีกไหม หรือว่าแบบอยากจะได้ประสบการณ์อะไรเพิ่มเติมไหมคะ
แน่นอนค่ะ คือกลับมาแน่ๆ เพราะแบบ นอกจากได้มาเรียนเต้นเรียนร้องเพลงเรียนภาษาสำหรับการออดิชั่นแล้วก็ยังมีพี่ๆพาไปเที่ยวค่ะ แล้วก็ดีมาก
ขอสามคำให้กับแคมป์ในครั้งนี้หน่อยค่ะ
ๆ เลิศมากแม่
ขอบคุณมากค่ะ
หน้างานก็ให้ The Show Must Go On นะเด็กๆ แล้วก็วันนี้อยากให้มีความสุข enjoy moment สุดท้ายที่แบบว่าจะได้อยู่กับเพื่อนๆ ได้เจอกับเพื่อนๆ นะคะ sopa Camp เย้ สวัสดีค่ะน้องๆทุกคนนะคะ นี่ก็คือเป็นแคมป์ sopa Camp นะคะในวันนี้ก็ร่วมสิบกว่าวันแล้วก็คือ สองอาทิตย์กว่าแล้วนะคะ
오늘 태국 친구들이 캠프를 하는 동안 배웠던 것들을 이 자리에서 공연으로 선보인다고 하는데요. 잠시 공연을 보기 전에 교장 선생님 한 말씀 듣겠습니다.
ก่อนที่เราจะไปดูผลลัพธ์หรือว่าสิ่งที่น้องๆทั้ง สิบสอง คนนะคะที่มาจากประเทศไทยเนี่ยดูว่าน้องๆได้ทำอะไรกันมาบ้าง ใช้เวลาที่โรงเรียน sopa เนี่ยทำอะไรกันมา ก็ก่อนที่จะไปถึง part ตรงนั้นนะคะ เรามาฟังคำเล็กๆน้อยๆจากผอโรงเรียนกันก่อนดีกว่าค่ะ
이 주 동안 여러분들이 우리 학교 또 K-팝에 대해서 우리나라의 문화에 대해서 많이 이렇게 익숙해지기를 바랍니다.
หวังว่าช่วงเวลาที่ผ่านมาน้องๆจะได้รับในส่วนของวัฒนธรรม ความทรงจำดีๆแล้วก็ประสบการณ์ดีๆกลับไปนะคะ หวังว่าเวลาผ่านไปไม่ว่าจะ ห้า ปี สิบ ปี หรือกี่ปีต่อจากนี้ วัฒนธรรมระหว่างเกาหลีกับประเทศไทยก็ยังจะคงสืบต่อทอดทอดกันต่อไปเรื่อยๆ หวังว่าจะมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาทั้งสองประเทศนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของวัฒนธรรมก็ตามแล้วก็ความสัมพันธ์ก็ตามค่ะ
Hello everyone. I hope our show will be something memorable for you guys. And thank you for giving us such a warm welcome on the first day and being very friendly to us. So please enjoy our show. This place has truly made me feel like home for the past two weeks. So 너무 환대해 주셔서 정말 감사합니다. 성예
Listening to our favorite song when you saw you in that dress.
Rolling down from fifteen G. So do the floor, Lord. So do the floor, Lord. I bring, I bring all the drama. I bring drama, mama, mama. With my girls in the back, girls in the back, drama.
เดี๋ยวต่อไปเราจะให้น้องๆนะคะ เป็นลายเซ็นสดนะคะ แบบนี้เลย อันนี้เป็นนักเรียนที่จบจาก sopa ทางผอแล้วก็โรงเรียนใจดีมากๆนะคะ เอาสิ่งนี้มาให้กับเด็กๆในโครงการของเราครบทุกคนเลย เอาไปเลย ตอนนี้จะเป็น part free time นะคะ ให้น้องๆได้ทักทายกับเพื่อนๆ แล้วก็คุยกับเพื่อนๆนะคะ เป็นช่วงเวลาสุดท้ายที่จะได้ใช้เวลาร่วมกับเพื่อนๆแล้ว เดี๋ยวไปดูภาพบรรยากาศรวมๆกันเลยค่ะ
และนี่ก็คือภาพบรรยากาศโดยรวมของโครงการของเราที่จัดขึ้นนะคะ แคมป์ sopa ไม่ได้มีเกิดขึ้นทุกปี ถ้ามีโอกาสหน้าก็อย่าพลาดกันนะคะ หวังว่าน้องๆที่ได้เข้าโครงการกับเราจะได้ทั้งเพื่อนใหม่ๆ แล้วก็ประสบการณ์ที่ดีกลับไปในครั้งนี้ ไว้เจอกันใหม่แคมป์หน้าค่ะทุกคน อันยอง